เอาล่ะก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะวันนี้เนี่ยก็มาอยู่กันในช่องเบคอนอร่อยเนาะซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเอาชีวิตรอดจากไอ้เจ้า Sponbob ตัวยักษ์ที่ยืนอยู่ตรงหน้าโอ้โหดูสิตัวใหญ่กว่ารถอีกเลยนะเนี่ยเอาล่ะก่อนที่จะเข้าไปดูเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เบคอนด้วยนะแล้วเราก็เข้าไปดูกันเลย เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมแล้วโอ้โหเราจะต้องมากระโดดตรงนี้เนี่ยเพื่อหลบน้ำที่มันหกอยู่ตรงนี้นะเนี่ยมันไม่ใช่น้ำหกสิน้ำมันท่วมอ่ะ เราต้องหนีไปจากตรงนี้อึ๊บโอเค เขาชี้ให้เราเข้าประตูนี้ไปเนาะ โอ้ยฉันไม่อยากเจอเจ้า Sponbob ตัวยักษ์นะเนี่ยโอ้โหนั่นไง โอ้ยเขากำลังย่างเนื้ออยู่เลยอะโอ้ my god เนื้อชิ้นนี้ฉันอยากกินจริงเลยนะเนี่ยจะสุกได้หรือยัง โอ้ยตายแล้วทุกคนโอ้ยร้อน เอาล่ะเราต้องกระโดดไปทางไหนเนี่ย เราต้องอย่ากระโดดไปทางนั้นใช่ไหม หรือยังไงวะ เราต้องกระโดดชิ้นเนื้ออึ๊บ โอเค ฮึบ ฮึบ ไปไปรีบไปรีบไปตรงนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ตรงหม้อทอดเฟรนช์ฟรายแล้วโอ้โหดูสิ น้ำมันเหลืองอ๋อยเลยนะเนี่ยโหยแต่จะว่าไปนะทุกคนฉันว่ามันก็น่ากินอยู่นะเนี่ยฉันก็หิวตามเจ้า Sponbob เลยอ่ะ โหยน่ากินเอาไอ้ขึ้นอะไรเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรารีบกระโดดกันดีกว่าเนาะฮึบ ไอตัวนี้ อะไรเนี่ย โถเอ้ยจุดจบมาถึงแล้วเธอแช่งฉันเหรอฮะ อะไรฉันไม่ได้แช่งเธอซะหน่อยเธอก็เดินไปสิรอดก็รอดไม่รอดก็ตาย เฮ้ยทำไมปากดีจังล่ะโอ้ยเดินไปก็ต่ออ้า <laughs> โอเคเรามากระโดดใหม่ตรงนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นฟองน้ำนะเนี่ยโอ้ยโอ้ยทำไมมันขึ้นอันนี้บ่อยจังเลยรีบกระโดดไปตรงนี้เป็นซอสมายองเนส ฉันว่ามันก็น่ากินอยู่เหมือนกันนะเนี่ยทุกคน มันน่ากินน่ะ แต่ฉัน ต้องอดใจต้องกลับไปกินที่บ้านอยากกินตรงนี้ถ้ากินตรงนี้เดี๋ยวมีหวังได้ตายแน่ๆเลยอะ ไปเร็วไปกระโดดกันต่อเร็ว โอ้ยตรงนี้เป็นมีดอีโต้ทุกคนโอ้ยฉันไม่อยากโดนมีดอีโต้สับนะฉันต้องรีบเดินแล้วแหละโอเค เราต้องกระโดดไปตรงไหนเนี่ยอย่าบอกนะว่าข้างล่างอะปึ๊บ เฮ้ยตรงนี้มาถึงแล้วตรงนี้เป็นถัง อะไรเนี่ยฉันรู้ว่าจะต้องทำยังไงนะเธอฟังฉันละกันเดี๋ยวฉันจะช่วยให้รอด เธอจะต้องกระโดดข้ามเบอร์เกอร์พวกนี้ อุ๊ย โอเคในเมื่อเธออยากให้ฉันกระโดดก็กระโดดได้ และเธอจะต้องกระโดดไปตรงนั้นเพื่อที่จะเข้าประตูตรงนั้นนะโอเคไหม โอเค เธอไม่ได้ร้ายอย่างที่คิดจริงด้วยอะ แหมฉันก็ไม่ได้ร้ายนี่นา โอ้ย ไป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 ถึงเวลาแล้ว แต่เราจะกระโดดข้ามไปไงอ่ะ อ๋อ มันกระโดดสูง เฮ้ยเจ๊บ เบอร์เกอร์น่ากินนะทุกคน หูย ฉันนึกถึงหมูนึกถึงชีสแล้วอยากกินเลยอะรีบเข้าประตูอ้อ เฮ้ย ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเบอร์เกอร์ เฮ้ย เบอร์เกอร์ยักษ์มีชีวิตเหรอ เฮ้ย ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในร่างกายของเบอร์เกอร์แล้วเนี่ย ไหนไหนเธอบอกว่าฉันจะรอดไงล่ะ ฉันก็ไม่รู้นี่นะว่ามันจะมีปีศาจเบอร์เกอร์อะแต่แย่แล้วแหละ เราจะต้องหนีออกไปจากที่นี่ โอเค อุ้ยทุกคนตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในร่างกายของไอ้เจ้าเบอร์เกอร์ยักษ์โอ้ย Sponbob ยังไม่พอนะเนี่ย มีเจ้าเบอร์เกอร์เข้ามาด้วย รีบกระโดดข้ามเนื้อก่อนนะเนี่ย ตรงนี้ไม่น่ากินเลยอะเนื้อดำปี๋เลย ไปดีกว่า ฮึบ โอเค อ่ะเราเข้ามาถึงตรงนี้ละ เป็นไส้กรอก น่ากินจังเลยอะ น่ากินนะ ฉันอยากกลับบ้านไปให้คุณแม่ทำให้แล้วเนี่ยทุกคน อยากกินมากเลยอะ โอ๊ยตายละ เมื่อกี้ฉันแค่ สะดุดไส้กรอกหน้ามืดทุกคน ขอกระโดดก่อนอึ๊บ อึ๊บ โอ้ยจะว่าไปแล้วเนี่ย น้ำข้างล่างมันเป็นแบบเนื้อเบคอนนี่นะ แต่มันเป็นสวรรค์ของฉันเลยนะเนี่ย ถึงมันหน้าตาจะดูน่ากลัว ผ่านมาละ ตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อแฮมนะเนี่ยโอ้ยทุกคนฉันหิวเลยอะ โอ้ยตรงนี้เป็นชีสแน่เลย เราจะต้องอ้ายต้องกระโดด โอเค ฮึบ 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 โอเค โอ้ยตรงนี้เป็นไข่ดาว น่ากินจังเลยอ่ะโอ้ยฉันแอบเอากลับบ้านได้ไหมเนี่ยฟองใหญ่ขนาดเนี้ย โอเค ตรงนี้ก็เป็นแผ่นเนื้อ ตรงนี้เหมือนจะเป็นเนื้อเบคอน อี เบคอนตรงนี้บูดแล้วนี่นะ โอ้โห ดูสิ เนื้อดำเชียวอะ่ะ ไป กระโดดข้ามตรงนี้กัน ฮึบ โอ้ยตรงนั้นเป็นเฟรนช์ฟราย ฉันน้ำลายไหลเลยนะเนี่ย ไปไปไปรีบไปกันต่อเถอะทุกคน ฮึบ โอเค ฮึบ อะจุ๊บ เรียบร้อย เฮ้ย ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ย ไขมันแน่เลยอี ฉันเหยียบไขมันแล้วรู้สึกเท้าแบบ อย่าแหยงเลยนะเนี่ย รีบกระโดดเถอะ อย่าช้า ไปกันไปกัน โอ้ยตรงนี้เป็นอะไรอะ่ะ ตรงนี้ก็เป็นชีสแผ่นเหมือนกันเหรอเนี่ย เหมือนจะต้องเดินขึ้นตรงนี้แล้วก็กระโดด ฮึบ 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 โอเค โห แต่ชีสมันก็น่ากินนะเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยฉันหนีออกจากตัวมันโดยการที่ฉันกินมันทั้งหมดได้ไหม เฮ้ย ไปกันเถอะ ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย เอ๊ะตรงนี้เหมือนจะเป็นทางขึ้น เฮ้ย เป็นผักแน่เลยอะมีสีเขียวๆด้วย อ่ะ แล้วเราก็ต้องไต่เฟรนช์ฟรายขึ้นไปนะ ทำไมร่างกายมันถึงได้แปลกประหลาดอย่างนี้ล่ะเนี่ย งงมากเลยอะทุกคน เฮ้ย ไปไปไปโอ้ยทำไมมันสูงจังเลยอะ ฉันเหนื่อยแล้วนะเนี่ยถึงฉันจะตัวสูงแต่ฉันก็ไม่ใช่จะปีนได้ตลอดนะถึงสักทีมาถึงแล้วอ่ะเข้า มาอยู่ตรงนี้คืออะไร นี่เธอมันคืออะไรอะ ฉันก็ยังไม่รู้เหมือนกันเธอก็กระโดดไปก่อนสิมันเป็นเนื้อฮะ เฮ้ยเฮ้ยเราต้องรีบกระโดดเออจึ๊บจึ๊บอะจึ๊บโอ้โหเหยียบไม่ได้เหยียบไม่ได้เอารอดเฉยรอดเฉยทำไมรอดวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจึ๊บจึ๊บโอ้ยตกใจเฮ้ย ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ตรงเนื้อเบคอนแล้วเราจะต้องลงไปข้างล่างแล้ววืด โอ้ตอนนี้เนี่ยเราเข้ามาอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ทุกคนโอ้ยโอ้ยเบอร์เกอร์พูดได้เอาไม่ใช่เบอร์เกอร์เหรอ นี่เธอตอนนี้เนี่ยเราออกมาจากที่นี่ได้แล้วนะเราจะต้องรีบไปแล้วล่ะ เราจะต้องตัดสายเคเบิลตรงนี้ก่อนนะเพราะว่าเรามาอยู่ในห้องไฟแล้ว ตอนนี้เพื่อที่จะเปิดประตูเซฟนิรภัยแล้วก็หนีออกไป ไป ตัดสายเคเบิลหรอ สายเคเบิลตรงไหน ฉันจะรู้ไหมล่ะเนี่ยนี่เธอไม่บอกวิธีฉันได้เหรออ้าว อ๋อเราเข้ามาได้เลยเหรอ เฮ้ยโอ้โห เงินเยอะมากเลย ไอ้เจ้าเบอร์เกอร์ตัวนี้มันแปลกว่ะมันซ่อนเงินไว้ด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ยตรงนี้เป็นทางอะไรอะ เราต้องปีนเหรอ เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน ต้องปีนแน่เลยอ้าวไม่ใช่ปีนนี่ ต้องกระโดดตรงไหน อ๋อนี่ไงกระโดดตรงเงิน โหฉันเอากลับบ้านหน่อยได้ไหมเนี่ยมันเยอะมากเลยอะ เยอะขนาดนี้มันใช้ไม่หมดหรอกนะให้ฉันใช้ด้วย เฮ้ยจึ๊บโอเคกระโดดผ่านตู้ตรงนี้มาละ โหแล้วมันเป็นทาง เขาวงกต เราต้องไปทางไหนเนี่ย ต้องไปทางไหนอะ เจอแล้วเหมือนจะเจอแล้ว ซ้ายมือนี่ใช่ไหม อุ้ยทำไมมันเป็นทางเขาวงกตแบบนี้ เราต้องไปทางนี้โอเคมันชี้แล้วหวังว่าจะเป็นลูกศรจริงไม่ใช่ลูกศรหลอกนะ ใช่ไหมเนี่ยเป็นประตูทางออกจริงๆด้วย ตอนนี้เราออกมาตรงไหนกันแล้วเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ กับ Sponbob หรอ อะไรอ่ะเราต้องไปที่บ้านของใครกันเนี่ยเราดูไม่ออกเลยอ่ะ อ๋อคือเราต้องไป โอเคเราต้องเดินไปบ้านที่อยู่ตรง นู้นหรือเปล่าอุ้ยแต่เราต้องหลีกเลี่ยงไอ้พวกรถที่มันจอดไว้นะเนี่ยเอาล่ะทุกคนหลังจากที่เราข้ามไอ้พวกบ้าบอนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาถึงบ้านตรงนี้แล้วเฮ้ยทำไม Sponbob มายืนอยู่ตรงนี้อ่ะ เฮ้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 สวัสดี ฉันไม่หวัดดีหรอกโอ้ยบ้านหลังนี้จะมีคนไหมเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล มีคนอยู่ไหมอ่ะ ไม่มีอยู่เลยหรอ เราต้องกดปุ่มนี้เพื่อรีบหนีออกไปจากที่นี่แล้ว ไม่ต้องหาคนแล้ว โอเค เราต้องรีบไปแล้วใช่ไหมเนี่ยหูยฉันไม่อยากอยู่แล้วอะ ที่นี่ไม่มีใครอยู่เลยเหรอเนี่ย โอ้ย ทำไมประตูตรงนี้มันเยอะแยะไปหมดเลย เราต้องเข้าทางไหนอะ เราต้องเข้าทางไหนฮึบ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 กระโดดกระโดดเอาปุ่มแดงไปซ่อนไว้ใช่ไหมอะไรจะไม่ได้ซ่อนหรอกนะ นายจะมาโทษฉันไม่ได้หรอก โถเอ้ย พูดเล่นไปงั้นแหละ เข้าประตูนี้ก็ได้ ส่วนประตูนี้เข้าไม่ได้หรอ อ๋อ นั่นไงปุ่มอยู่ตรงนั้น กระโดดปุ่ม เปิดยัง เปิดยัง เย่ ประตูเปิดแล้ว หวังว่าจะเป็นทางออกไหม จะมีทางลัดไหมเนี่ย โอเค ไปกันเลย โอเค ตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะเนี่ย เฮ้ย เบาๆสิ เดี๋ยวมันก็ตื่นขึ้นมาหรอก มาเป็นพวกเด็ก Sponbob นะ ฉันคิดว่านะ มันน่ะกำลังอยู่ในเปลือก ตอนเนี้ย เราจะต้องรีบหนีออกไปแล้วล่ะ เราเดินไปทางนั้นดูไหมล่ะ โอเค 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 ทางนี้มันเป็นทางตันนี่หว่า ไปไปไป เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยตรงนี้มันเป็นประตูนี่นะ แล้วเราจะไปทางไหนล่ะ นี่เธอ นี่นายหวัดดี หวัดดีหวัดดี ฉันก็หนีอยู่เหมือนกันเนี่ย เราจะทำไงดีอะ อ้าว เดินเข้ามาตรงนี้เฉยเลย โอ้ย ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้ว ตอนนี้เราอยู่ในเปลือกหอยของแกรี่แล้วล่ะ เราต้องรีบออกแล้วล่ะ อุ๊ย วิธีค้นหาสูตร เราต้องออกไปจากนี่ใช่ไหม เฮ้ย ทำไมตัวมันไม่ไหลลงไปอ่ะ อึ๊บ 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 โอเค ไป เราก็ไปพร้อมเพื่อนกันทุกคน โอ้ย เจ้าแกรี่เนี่ยกินอะไรเข้าไปบ้างเนี่ย กินกระป๋องน้ำเข้าไปด้วยเหรอวะเนี่ย โอ้โห เอาตาย แต่ฉันว่านะ น่าจะเป็นขี้มันแน่เลยที่สีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ย เฮ้ย น่ากลัว น่าขยะแขยง น่าขยะแขยงที่สุดเลย ฉันจะไม่มาติดอยู่ในนี้อีกแล้ว รีบเดินไปกันเถอะ อี ตรงนี้เป็นสลามของยายแกรี่ อะไรอ่ะ เราต้องรีบเลี่ยงมันใช่ไหม ฮึบ โอเค โอ้ย ตรงนี้สบายบรื๋อมากป่ะ ไปกันต่อ ตรงนี้คือกระดาษ เฮ้ย มันมีกระดาษเข้าไปด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ย น่ากลัวจริงๆเลย ตัวอะไรวะเนี่ย ไปเหอะ ไปเหอะ รีบกระโดดไป หวังว่าเราจะได้ออกไปโดยไวนะ ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วเนี่ย รู้สึกว่ามันอยู่นานเหลือเกิน เป็นออบบี้ที่เล่นนาน อุ้ย เดี๋ยว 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 นั่นไง อี ขี้ของเจ้าแกรี่แน่ๆเลย เอ้า เฮ้ย เราตกแมป เราตกแมป เอาล่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะ เราจะมาหลบมันอีกรอบนึงอะจึ๊บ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 โอเค โอเค ผ่านได้ เรียบร้อย เข้าไปกันเลย ตรงนี้จะเป็นที่ไหนกันแล้วล่ะเนี่ย อ้าว เราออกมาได้แล้ว โอ้โห ดีใจไหมดีใจไหม เย่เย่เย่โอ้โห เออกรี๊ดมาก โอเค ก็เป็นไงกันบ้างทุกคนวันนี้ กับการหนีออกจากเจ้า Sponbob ยักษ์ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เบคอนคนนี้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเอาล่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย